วันนี้ครับผม NAVA IT จะมาเอาใจสาย pet lover โดยเฉพาะครับผมกับเครื่องให้อาหารสุดไฮเทคของน้องหมาน้องแมวกับ กับ กับ Smart Pet Feeder พี เอฟ วัน สามร้อยหกสิบ Degree Wash and Feed Your Pets All in One Mesh ต้องบอกแบบนี้ว่า imoo เขาทำตัว Smart Pet รุ่นนี้ออกมาได้น่าสนใจ ตรงที่ว่าเขาสามารถดูพฤติกรรมน้องๆ ที่เข้ามากินอาหารจานนี้ได้ผ่านกล้องตรงนี้ครับผม เพราะว่าเขาเชื่อมต่อกับแอป imoo Life นั่นเองครับ แล้วมันต่างกับแบรนด์อื่นยังไง เพราะว่าแบรนด์อื่นเขาก็สามารถดูกล้องผ่านเจ้าตัว Smart Pet ได้เหมือนกัน เพราะ Smart Pet Feeder พี เอฟ วัน ตัวนี้ให้มุมมองภาพเป็นแบบภาพพาโนรามาถึง สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม ภาพที่ดูผ่านกล้องก็ยังคมชัดถึง สองจุดห้า เค Quality HD ที่ให้ภาพคมชัดมากกว่า Full High Definition Quality ครับ ตัวเลนส์กล้องของ พี เอฟ วัน ให้ภาพคมชัดในระดับ สี่ ล้านพิกเซลครับผม และยังรองรับการมองเห็นในตอนคืนด้วยอินฟราเรดหรือว่า ไอ อาร์ อัจฉริยะครับ และนี่ก็คือโหมดการตรวจสอบของเลนส์ พี เอฟ วัน นะครับผมมีทั้ง สี่ โหมดตรงนี้เลยครับ โหมด สามร้อยหกสิบ องศา มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง โหมดชามครับผมเน้นแค่น้องรับประทานอาหาร หรือว่าจะเป็นโหมดของกล้องที่บ้านก็คือดูแลสัตว์เลี้ยงของคุณโดยเฉพาะ หรือว่าจะเป็นโหมด วี อาร์ ผมปัดดูได้ตามใจชอบเลยครับโหมดนี้ แน่นอนครับผมเราเป็น Pet Lover อยู่แล้ว เราจะต้องมีตัวอาหารให้น้องๆครบไม่ว่าจะเป็นตัว Dry Food Freeze Dried Food หรือว่าจะเป็น Mix Food ใช่ไหมครับผม ซึ่งถ้าเกิดแบรนด์ไหนทำช่องจ่ายอาหารออกมาไม่ดีครับผม บอกได้เลยว่าเกิดการอุดตันแน่นอน แต่ว่า imoo ครับผมเขามี powerful anti clogging function ครับผม หรือเป็นฟังก์ชันที่ช่วยลดการอุดตันของอาหารที่มันหลากหลายหลากชนิดครับผม ไม่ว่าจะเป็นเศษที่มันชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นกลางชิ้นใหญ่ครับผม หมดปัญหาเรื่องเศษอาหารอุดตันในช่องจ่ายอาหารได้เลยครับ และ imoo ครับผมเขายังมาในคอนเซปต์ caring for your little body's health ครับผม เพราะว่าฝาปิดครับผมเขามีช่องใส่กล่องดูดความชื้นไว้ในถังด้วยครับผม แล้วก็ชามครับผมยังเป็นชามสแตนเลส สามศูนย์สี่ เพื่อป้องกันให้น้องๆของเราเวลากินอาหารแล้วไม่มีสิวบนคางนั่นเองครับ ว่าถ้าเกิดใครที่เป็น pet lover เนี่ยพลาด Smart Pet รุ่นนี้ไปไม่ได้ครับผมจากทางแบรนด์ imoo พิกัดด้านล่างซ้ายมือแล้วผม หรือว่าจะไปตามพิกัดที่ขึ้นให้ไว้ตรงนี้ก็ยังได้นะครับ ชุบ